I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion.
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่น Tulen ในตำแหน่งของ mid lane นะครับ ก็มีคอมเมนต์ขอเข้ามาว่าอยากเห็น Tulen เลนกลางนะครับผมจริงๆเราก็ทำไปเยอะมากอยู่นะ Tulen เลนกลาง สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆเป็นแนวทางได้นะครับผมในเกมนี้เนี่ยผมก็มาเล่นในโหมด ซี โอ วี นะครับไม่ได้ลง rank นะ เพราะว่าผมลง rank ไปเนี่ย C อ่า Tulen เนี่ยมันไม่ได้แต้มแล้วครับ ผมก็เลยมาเล่นใน ซี โอ วี แล้วกันนะครับผม เพราะว่าแต้มไป rank มันตันไปแล้วนะครับผม เราเจอเป็นอ่า ยู เอ กับมาลอดนะ ก็น่าจะโดนต่อฟรีๆไปนะครับ รอเคลียร์ที่หลังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเคลียร์เลยเราก็จะโดน poke อ้าวแต่ถ้าเขาแซบแบบนี้ เราก็สวนได้นะ เราก็สวนได้เหมือนกันนะครับ
ฝากดู buff แดงให้ที
เขา skill ไปแล้วไม่น่าจะมี skill ที่จะมาลาดปูหรือเปล่า มีอีกไหม หรือหมดแล้ว หมดแล้วผมผม burst เลยแล้วกันเขาน่าจะเดินข้างล่างนะครับสำหรับยูเอ แบบนี้ผมได้เคลียร์กลางแบบสบายนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลองดักขากลับดูครับเพื่อจะอ่ายูเอไม่มา แต่ไอบอดี้มาแทนครับผม เรียบร้อยครับชาร์ลอต
Blood.
พลิกยัดเลยครับเอาชัวร์ผมไม่กล้าไล่อยู่ครับ ผมสั่งโจมตีครับผม แบบนี้มีงานไดป้อมเกิดขึ้นแน่นอนครับแล้ว skill ดักหน้าไปครับ ตายครับผมสวยงาม
You have defeated an enemy.
เรียกว่าเดินสวยนะเออเดิน เดินแบบแล้วเจอคนเฉยได้ค่าอย่างนี้ก็ฟินครับเล่นทูเลน ต้นเกมสอง kill อาโกนี่มาไวแน่นอนครับผม
โจมตี Abyssal Dragon
ตอนนี้เรามี ulti แล้วนะครับ ดูป่าครับป่าเล่นไหนโอเคป่าเล่นบนครับก็ตามไปเล่นกับป่า แต่คีล่ากับมาลอดเนี่ยน่าจะหมด skill ไปกับการได้ตัดจวดแล้วนะครับผมแล้วโดนไปร่อน kill ไปครับ
Has been defeated.
ulti เรา cooldown อยู่สองวิครับก็จะต้องใช้ใส่ใส่สักคนครับ และมาลอดครับ หายเหลือแค่แวนครับ แวนตามไม่ได้ครับผมยูเอตามมา ฝากไว้ให้ครับ
ป้อมเลน
เรารอรับเรารอรับยูเอได้นะ
โจมตี
โอเมก้าโอเคโอเมก้า โอเมก้าไม่อยู่กับผม เลือดเต็มครับผมยังไม่มี damage พอที่จะฆ่าเลยครับไอช็อตเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดโอเมก้าเขาอยู่กับผมเนี่ยเราน่าจะได้ ยู เอ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์บนเลยเพราะว่าสจวตเนี่ยเขาไปเคลียร์กลางแล้วครับก็ trade trade lane กันนะครับผมในการเคลียร์ creep นะ โอเคแวนมา ผมจะไม่ยอมเจ็บกับแวนนะถ้าเกิดผมจะเจ็บอ่ะคือแวนจะต้องเจ็บด้วยแต่ผมยังไม่มี skill อะไรที่จะไปตอดเลือดเขานะ ulti ก็ไม่มีครับ passive ก็ยังเก็บไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ จะเจ็บฟรี skill ไม่ถึงครับไม่เป็นไรโอเคเรากลับไปเคลียร์เลนกลางต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการเดินเกมเนี่ย เราเดินไปเติมเลนที่มันแหลมอะที่มันมี fight อะอันนั้นอะทูเลนจะชอบมากๆเพราะว่าคือเขา fight กันแล้วคือเลือดจะไม่เต็มแล้วนะครับเราก็ไปเก็บงานเลย ทูเลนเนี่ยจะไม่ใช่ตัวเปิด fight สักเท่าไหร่นะครับในช่วงต้นเกมแต่ว่า late game เนี่ยมันสามารถเปิด fight ได้นะครับเพราะว่า damage เรามันแรงนะครับ อย่าเรียกว่าการเติบอ่าอย่าเรียกว่าการเปิด fight ดีกว่าเรียกว่าการแบบเข้าไป poke ตอดเลือดครับถ้าเกิดถ้าเกิดมันแรงพอเราก็จะได้ฆ่านี่ครับผม
An ally has been defeated.
แต่ว่าบ้างนะครับเราต้องไปเติมบนนะ เอ้ยแต่เหมือนชาลอตจะบอกว่าไม่ให้เธอไปอย่างนั้น อย่าทำผมเลยจุ๊บจุ๊บสอง step สอง step สอง step ไปครับคีล่าแบบงงแล้วผมก็รีบ warp กลับบ้านเลย หนักนะครับตรงนี้ ถ้า ยู เอ คนเดียวนี่ผม นี่ผมเล่นนะ อุ้ยจะสองอีกทีครับไม่ได้ครับ แต่ ยู เอ เจ็บมากนะผมว่าน่าจะกลับบ้านอ่ะเอ้ย ไปเก็บเลือดแล้วก็มาเล่นต่อ เราติ๊กบอกเพื่อนเลยครับว่าเราจะลงไปย้ำเลนชาลอต เอาเลยเพื่อนผมมาละ แตก เนี่ยประมาณนี้ แล้วที่เรามาเติม fight เนี่ยเราก็พยายามติ๊กบอกเพื่อนเลยแบบเลือดไม่เต็มหลอดอย่างเงี้ยคือเรามาเล่นได้เลยนะคือมันฆ่าได้ เพราะตอนนี้คือเรามีอากอนี่มาแล้ว ได้เป็น Boomstick เล็กมาแล้วเลยครับผม damage ก็จัดจ้านมากนะ เราสามารถแบบ ให้ ulti ต่อได้นะถ้าเกิดเลือดเขาเหลือสัก เนี่ยประมาณนี้คือคือยิงต่อไปเลยแบบให้เขาแบบเคลียร์ creep ยากๆเลยครับ แต่ไม่ควรจะยิง ulti ตอนตั้งแต่แบบเขาเลือดเต็มนะครับควรจะต้องเลือดลดก่อนประมาณสักยี่สิบสามสิบเปอร์นะครับผมยิงไปเลือดก็จะเหลือประมาณแบบหกสิบเปอร์หรือครึ่งหลอด เลือดครึ่งหลอดส่วนมากคนก็จะต้อง warp กลับบ้านนะครับผม ถ้าไม่ warp กลับบ้านฝืนเล่นต่อ ก็จะโดนแบบนี้ครับหายไปเลย โคตรจะแรง skill
An enemy has been defeated.
ตอนนี้นี่เกมนำครับเรากำลัง snowball อยู่ ถ้าเกิดผมได้ Boomstick ไปอีกอันโอ้ยน่าจะยืนรับ damage ผมไม่ไหวแล้วนะ แบบหกนาทีอะ หกนาที Boomstick โคตรรวย มา ใครจะรับ damage นี้ พับทีกลับบ้านครับ
これで負けたら言い訳できないよ。
สำหรับใครที่สงสัยคำว่า snowball นะครับผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ เพราะว่าผมใช้บ่อย แล้วก็มีคนคอมเมนต์ถามเข้ามาบ่อยเหมือนกัน มูราซากิครับ แตก แค่ passive ช็อตเนี่ยก็ก็เจ็บแล้วอ่ะ การ snowball เนี่ยก็เหมือนเราเป็นลูกบอลหิมะทุกคน เรากิ้งทับกิ้งทับกิ้งทับลูกบอลหิมะเนี่ยมันก็จะลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอมันลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะต้านไม่ไหวใช่ป่ะ เพราะว่ามันลูกมันใหญ่ไง อันนี้ก็เหมือนกัน พอเรารวย เรามีเลเวลเรามีของครับ ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะต้านเราไม่ไหว เขาเรียกว่าการ snowball มันเป็นศัพท์ของเกมนะครับศัพท์เกม MOBA นะ
術式反転。赤。
เพราะว่าเอ่อที่เขาใช้คำนี้ผมว่ามันดูเข้าใจง่ายดี แบบเฮ้ยตอนนี้คือเรากำลัง snowball นะ เออเนี่ย มันก็เข้าใจกันได้เลยว่ามันว่ามันคืออะไร ถ้าเกิดเราไปใช้คำว่าแบบเฮ้ยเพื่อนตอนนี้ของเรานำเรารวยมากเลยนะ เรากำลังแบบไล่บทไล่บี้ฝั่งตรงข้ามอยู่นะ เราจะเบรกเกมนะ เนี่ยมันยาวมากนะครับ เขาก็เลยใช้คำว่า snowball กัน แต่เมื่อกี้นี้ มาหลอดแน่เกือบรับ damage ผมไม่ไหวเหมือนกันนะ
โจมตี Dark Slayer
แต่เราออกของแบบนี้ตัวเราก็จะบางเหมือนกันนะครับ โดนยูเอชุดหนึ่งเนี่ยอาจจะตายได้หรือเกือบตายนะ
วอลไฮ
โอ้โห หายไปเลย ช็อตนี่ใครจะเล่นด้วยล่ะพี่ ช็อตแรงขนาดนี้ฝั่งตรงข้ามก็คือไม่อยากเล่นด้วยละ เจอหน้าผมก็น่าจะต้องแบบโอ้ยไม่ชอบเลยว่ะไม่ชอบตัวเลนตัวนี้เลยว่ะ
โจมตี Dark Slayer
เก็บได้ก่อนนะครับผมไม่อยากกลับบ้าน ผมไม่ได้ขึ้นมาเป็นถูเลือดเล็กด้วยนะผมขึ้นแบบ damage เอาแบบสะใจเลย <laughs> เกมมันนำครับผมแล้วก็จะต้องออกของ damage นะ ออกของ damage เพื่อจะมาปิดเกมครับไม่ให้เขาได้เถียงไม่ให้เขาได้สู้ มี passive ครับกระโดดเข้าไปใช้ passive กด skill หนึ่งกด ulti ได้เลยครับผมหนึ่งตัวแน่นอน ถ้าเกิด skill หนึ่งโดนด้วยนะ เก็บ passive ครับมี passive เล่นเสมอข้างล่างครับ เรียกว่าช็อตกลับบ้านครับไล่กลับบ้านหมดอ่ะ โอ้โห ชาลอตเลือดมิดหลอดอ่ะ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
แต่บิวที่เราไม่ได้ออกดูดเลือดมาไวมันก็ ไม่มี sustain นะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เก็บ stack ก่อน เป็นเราปล่อยดากลางมาแล้วครับ ulti เรา cooldown อยู่
準備バッチリってわけだ。
โอเคมาละปึ๊บ
これで負けたら言い訳できないよ。
แค่ปลาหนึ่งก็ครึ่งหลอดแล้วอะผมจะขึ้นมาเป็น Evil Secret ต่อเลยนะ เอาแบบแรงๆ หยุดไม่อยู่เลย เผื่อแล้วเนี่ยไม่ต้อง ulti แล้วนะ แค่แบบหนึ่งโดนสองโดน passive โดนตายหนึ่งตัว ปา skill เข้าไป ไม่โดนครับ ไม่โดนใครเลย
Skill item cooldown อยู่
ดูเอ skill กลับมาเหมือนกัน เรียกว่าสู้ครับ
โจมตีบ้านศัตรูโจมตีบ้านศัตรูโจมตีบ้านศัตรูเลย
เรารอโยนหนึ่ง โยนหนึ่งแล้วออก โยนหนึ่งแล้วออกครับได้เลือดมาหลายตัวอยู่นะ
お目が高い。
ส่งออกไปแล้ว
指揮判定。
เหลือไอ้แค่ทางเดียวครับเลนล่าง
ตีบ้านศัตรู
กีฟกำลังมา กระโจนเข้าไปแปะไปที่ผมก็เข้าไปยิงต่อครับ มาเราบอกยืนไม่ไหวแล้วพี่
期間の欠如ね。
พี่จ๋าอยากเอาแวนอยู่นะ เอาเอ้ย เอ้า
無限。
โอ้โห skill หนึ่ง ยู เอ แต่ ulti แวน โอ้โหคนที่คนละทางเลย
ほら、来いよ。お目が。
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
僕に任せてよ。
super creep
ชิ้นสุดท้ายเป็นดูดเลือดนะครับ
กลาง
จะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆ เล่นแบบหน้าบ้านเขายาวๆเลย
無限だよ。
ตอนนี้เรามี damage ละ
無限。
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ไม่อยากเสีย passive ช็อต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  ครึ่งหลอดครับ
お目が高い。
passive ช็อตเข้าไป เก็บเลือดตรงกลางนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเล่น
化け物から青春を取り上げるなんて許されていないんだよ。無限。
ตีคลิปป่าหาเลือดไปเลยกัน
お目が
Holy Dragon
逃がし
กูเราได้เป็น buff มังกรด้วยอ่ะมันจะ
だから
มันจะแรงไปใหญ่เลยนะ มันจะยืนกันไม่ไหวเลยนะ เดี๋ยวดูเลือดดูเอครับ เขามาไหม มานะ
無限挙式
ไปกลับบ้านครับ โอ้โ
紫。
หเจ็บปวดอะแวนยูเอ อยู่รับ skill ผมอะ
無限。
โอ้โห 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 passive ช็อตคีล่าอย่างแรง
無限だよ。
เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อย ถ้าเกิดผมไม่พลาดตาย
お目が高い。
ยังไงก็เหนื่อยครับ
準備バッチリって。
ขึ้นไปครับแล้วช็อต และออกมาครับ เก็บหมด damage สะใจมาก <laughs>
無限。
wave เราสวยน่าเล่นนะ ใช่ไหม เก็บเข้าสามทางตอนแรกอะ
無限大。
จริงๆเออจริงๆคือผมว่ามันเล่นแล้วจบได้นะไม่ต้องถอยกับเบลดาก็ได้
術式反転。赤。
Dark Slayer.
โอ้ย โอ้ โอ้โหช็อตนี้ผมโยนว่ะ เล่นมาทั้งเกมโอเคก็ถือว่า ขอใช้โควต้าโยนหน่อยละกันอืม เล่นมาทั้งเกมยังไม่โยนเลย เฮ้ยแล้วเพื่อนไหวไหมเพื่อนเหมือนจะไหวนะโอ้ดูโอเมก้าโอเมก้าไถ หยานเข้ามาลำซิ่งตรงนี้หมุนตัวออกมาครับแล้วกลับไปครับแล้วเก็บเป็น double kill แล้วเหลือ ยู เอ ครับโอ้โหหยาน triple kill ครับตรงนี้กำลังจะโชว์ mega kill หรือเปล่า อุ้ยลอย ลอยเข้าไปสองเด้งครับ ลอยอีกไหม จี จี ครับคลิปเข้าบ้าน <laughs> ก็เป็นเกมที่เราเหลิงมากๆเลยนะไอช็อตไอช็อตสุดท้ายอ่ะคือ เราไม่มีข้อมูลเลยว่าเขาเดินมาหรือเปล่าผมกะแบบจะแค่เข้าไป ตรวจเลือด ยู เอ เพราะว่าเห็น ยู เอ เดินมาก็นึกว่าแบบเออ ยู เอ มันมันเดินมาคนเดียวไม่ใช่ครับเดินมาห้าตัวเลยนะครับผมกระโดดเข้าไปก็คือจ้าเอ๋เลยแล้วแล้วตอนนั้นนะคือแบบมันมืดอยู่ไงจังหวะที่ผมกระโดดเข้าไปอ่ะคือ ตรงนั้นนะผมรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วผมไม่รอดครับมันอยู่นะห้าตัวเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู damage กัน damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็เรียกได้ว่าแบบคือปั๊ม damage อยู่หน้าบ้านเขาอะเขาออกมาก็โดนผมยิงออกมาก็โดนผมยิง damage จะไม่เยอะจะไปไหนนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับแนวทางการเล่นทูเลนในตำแหน่งของ mid lane นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ